สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube Facebook TikTok ท่านครับ วันนี้มาเข้าครัว สักหน่อยฮะ ว่าจะมาทำเมนู ลาบฮะ ซื้อเนื้อมาที่ตลาดมี ผ้าขี้ริ้วแล้วก็ตับ เดี๋ยวเรามาลาบเนื้อกันนะ เดี๋ยวมาเรามาทำซุปเล็กสักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆครับ ซอยแช่เพียดีๆ โหอร่อยเลยแหละ <laughs> เรามาหั่นเนื้อก่อนนะ หั่นบางๆก่อน ทำหนาๆก็ช่วงนี้ไม่ไหวนะฮะ ฟันไม่ค่อยดี มันไม่เหมือนเมื่อก่อน นี่นะฮะเนาะ ก็ เราเรียกว่าผ้าคีริ้ว นะฮะ เรียกว่าผ้าคีริ้วมัน นี่ก็ ก็ตับนะเอามาใส่ลาบหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากินด้วยกันฮะพี่น้อง กินด้วยกันแซ่บๆครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเรียกพี่เรียกน้องมากินเหมือนเดิมนะฮะ ใส่เพียขมๆ ใส่เพียใส่บี เมนูอาหารตอนเช้านะฮะ ลาบเนื้อนี่มันต้องมีอะไรมาแก้คาวซะหน่อย วันนี้ก็จะกินสักเป๊กสองเป๊กแล้วก่อนจะกินลาบก็ หั่นทีๆหน่อยครับพี่น้อง รู้สึกว่า วัยสลาเข้ามาเยือน ซอยห่างไม่ค่อยได้ หั่นทีๆครับว่า <laughs> อยากกินแบบใดก็ทำเอง อยากกินลาบอยากกินก้อย อยากกินซอยอยากกินแซ่ว่าไป เมื่อก่อนนะกินได้ซอยจุ แต่ตอนนี้นะฟันมันไม่ดี ฟันไม่มีที่จะเคี้ยว กินแค่ลาบกินแค่ก้อยก็พอแล้วนะฮะพี่น้อง ใครไม่ชอบ กินแบบสดๆก็ เอามาคั่วให้มันสุกก่อน มีสี่สิบสักหน่อย มีข้าวเหนียวสักนิดนะฮะ เข้ากันเหมาะเลยดีนะ เข้ากันเหมาะมากเลย เป็นพ่อครัวก็ต้องเข้าครัวแหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube Facebook ตอกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เห็นแล้วไม่เลื่อนผ่าน ผมก็ขอบคุณขอบขอบคุณมากนะครับ พอเห็นคลิปไม่ไม่เลื่อนผ่านก็ก็ดีใจแล้วฮะกด กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเทปนี้ก็ขอ สวัสดีครับ